ตอนนี้เรามาถึงใจกลางท้องพระโรงแล้วนะครับ สัญลักษณ์รูปวัวนั้นก็เป็นสัญลักษณ์ที่องค์พระศิวะมีความเชื่อในทางศาสนาฮินดูนะครับ แล้วก็ท้องพระโรง แล้วก็องค์พระศิวลึงอยู่ตรงนั้นนะครับ เอาถ่ายเอาเลยเด้อ ใครจะถ่ายยังไงก็ถ่ายเอา เข้าไปได้เลย เข้าไปได้เลย ถ้าตรงไหนที่ไม่ได้ห้าม เข้าไป ก็ไปดู อันนี้แหละ ฮินดูเพิ่นไปหยังค่อย เพิ่นไปหยังค่อย อันนี้เป็นงัวนะครับ ก็คือฮินดู อันนี้เป็นวัว อันนี้เป็นวัว อันนี้ก็เหมือนกัน เอ้ย
อันนี้หยังครับเนี่ย
ก็นี่คือ นี่ละอันสำคัญ อันสำคัญนี่แหละสำคัญ
โอ้ นี่ไงบัวแปดใบ
ก็นี่แหละเขาเรียกว่าบัวแปดกีบ
<coughs>
เหรียญแปดเหรียญเร็ว
เหรียญแปดเหรียญยาย ไปใส่
พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง อัญเชิญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระองค์จงเสด็จลงมาเป็นองค์พยาน ขออัญเชิญเทพฮินดูทุกๆพระองค์ที่ปกปักรักษา ณ สถานที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าขอพรขอบารมี ทุกๆพระองค์ จงเสด็จลงมารับรู้รับทราบวันนี้ ลูกหลานมาขอพรขอบารมี ขอพรขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง วันนี้ลูกหลานได้มาตามคำมั่นสัญญา ที่จะมาขอพร เปิดธุรกิจการงานการค้าการขายให้มีความเจริญรุ่งเรือง โชติช่วงชัชวาล ขอการของาน ขอทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดมี ขอสิ่งดีฉะนั้นจงทำให้ลูกทุกท่านทุกคนที่มากายสังขารบริวาร ก็ขอให้บังเกิดมี สิ่งดีๆนั้นจงบังเกิด พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอนอบน้อมบูชา ทุกๆพระองค์ ลูกหลานได้นอบน้อมคารวะวันนี้ ขอองค์ พราหมณ์ฮินดูทุกๆพระองค์ขอองค์พระศิวะทุกๆพระองค์ ขออัญเชิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตทิพย์กายทิพย์จิตวิญญาณที่สถิตณสถานที่แห่งนี้ จงเปิดทรัพย์เปิดบารมีเปิดคุณงามความดีให้กับลูกกับหลานได้สร้างบุญสร้างกุศล บุญกุศลต้องมีทรัพย์สมบัติทรัพย์สมบัติจะพานำพาให้ลูกให้หลานได้เฮ็ดได้ทำได้สร้างมื้อนี้วันนี้ลูกหลานได้มาแล้วก็ขอพรขอบารมีให้ทุกท่านทุกคนลูกหลานผู้เบิ่งอยู่ก็ดี ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงบัวแปดจีบที่ปู่บอกแปดจีบก็คือแปดเอามือลงก็คือห้า เพิ่นประทานทรัพย์ให้แล้ว58มื้อนี้ลูกหลานได้มาแล้วก็ขอพรบารมีเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกหลานสืบต่อไปงวดต่อไปแล้วก็ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเด้อสาธุ
สาธุสาธุ
นะครับ นี่แหละนะครับ ที่ สำคัญที่สุดก็คือ แต่ละจุดนั้นมีความหมาย นะครับบูชาแล้ว นะครับ ใครได้ชมคลิปนี้ก็อธิษฐาน นะครับอธิษฐานจิตเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นองค์ศิวลึง องค์ศิวลึงนี้ องค์ศิวลึงจะส่งน้ำด้วยน้ำนม น้ำนมที่จะมาส่งน้ำก็คือ องค์ ศิวลึงก็คือองค์พระศิวะ ท่านก็จะมาส่งน้ำอยู่ที่นี่ นี่แหละ นะครับ น้ำก็จะไหลไหลไหลน้ำนม ท่านจะอาบน้ำนม เอาอยู่ใจกลางแล้วถือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างได้ครบหมดแล้ว โอ้ มันธรรมดา
ไปทั้งคุณก่อน ตรงนี้ก็มีบัวแปดเกศอีก
มีมืดนี่เนี่ยเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ลูกหลานขอรับพลัง อำนาจวาสนาบารมี ผู้ข้าให้ได้เป็นผู้หนึ่งที่เดินตามรอยพระพุทธศาสนาแห่งศาสนาพุทธ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้ผู้ข้ามีอยู่มีกิน มีลูกมีหลานมีบริวารให้มั่งคั่ง ผ้าเฮ็ดผ้าทำผ้าสร้างในพระพุทธศาสนาวัดพระอาราม ก็ขอทุกๆพระองค์ ที่สถิตณยืนตรงนี้ จงเปิดสิ่งดีๆให้ลูกให้หลาน ได้มั่งได้มีได้ดีได้งาม ให้กินบ่บกให้จกบ่ลงเด้อสาธุ ปกตินี่จะเป็น ท่านเวสสุวรรณได้กับแม่นเฮานะ อันนี้จะเป็นยักษ์ แต่ไม่ใช่เวสสุวรรณ นี่ ไปไหนกันหมด อันนี้ เพิ่นเปิดทางใดบนหอเนี่ย บ่ได้ปิด นี่ ก็จะมี เขียนไว้หมดเลยเนี่ยอันนี้ปางน้อย ปางน้อยสร้างขึ้นในศาสนาฮินดูประมาณปลายพุทธศักราช 16 ตรงกับ ศิลปะขอม แบบ บาปวนตอนต้น มีประตูเข้าทางทิศตะวันออก ส่วนยอด สันนิษฐานว่ายังสร้างไม่เสร็จอ๋อนะครับนี่ก็คือ ประวัติ เบื้องต้น
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้มาตรงนี้มาไม่มาตรงนี้ไม่มีใกล้ไม่ใกล้แล้ว ตรงนี้ไม่ใกล้แล้ว
อันนี้ยามเฝ้าประตู บรรณาลัย อาคารที่มีแผ่นผังรูปสี่เหลี่ยม สร้างด้วยศิลาแลงเรียกว่าบรรณาลัยคือห้องสมุดอ๋อ อันนี้ห้องเก็บสมุด ห้องเก็บสมุดห้องเก็บของ
ย้อนลงทางเก่า
เราก็ต้องกลับทางเก่าแล้วบัดนี้ เราก็ต้องกลับทางเก่า
นี่เดรูปอันนี้เด รูปพระนารายณ์
พระนารายณ์ โอม โอมโอมโอมในท้องพระโรง
เจ๊อย่าเพิ่งกัน เดี๋ยวไปข้างหน้า
อืม มานั่งตากอากาศชมวิวกันก่อน
แดดเราก็ไม่ไหว
อืม
เชือกของดึงขึ้นมา
สันนิษฐานวันถอยอยู่เดี๋ยวนี้
แม่นนี่เด้
หืม
จอหัวเชือกดึง
จอหูไหนหูบ่สอดแหม
โอ้บ่สอนได้เป็นของเนาะ
อาจสีสอดก็ได้เพราะว่า
มันโดน
มันโดนมันก็สิเป็นแบบ น้ำ ไหลเข้า
อันนี้เด้อันนี้นึ่งลึกลงไปแล้วนั่น
สมัยตะกี้เนาะ มีสว่านไปตะกี้สมัยตะกี้
เอานั่นถือเอา
มีสว่านบ่
นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นเมืองต่ำ นะครับ เมืองต่ำ อ่ะ ปิดคลิปให้หน่อย FC แอดมิน แอดมิน
ครับพี่น้องวันนี้เราก็ มาทำภารกิจเสร็จสิ้นนะครับในวันนี้นะครับพี่น้องครับ เอากระไดมาขอนะครับให้สมหวังดังใจ ให้ธุรกิจการงานประสบผลสำเร็จนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับดังที่เราตั้งใจแล้วก็ ตั้งวัตถุประสงค์มาที่นี่นะครับพี่น้องเนาะนะครับจากได้พี่น้องผู้รับชมนะครับทางช่องตามห้อยอารยธรรมครับอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องนี้ด้วยนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะแจ้งเตือนเวลาลงคลิปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมขอบคุณครับ
ก็บัวแปดกีบอยู่ด้านบนคือสิ่งสูงสุด
ครับ
ดูให้ดีๆ บัวแปดกีบอยู่ด้านบนคือสิ่งสูงสุด ที่เรามาขอ
ใช่จริงๆด้วยถ้าคนไม่สังเกต
เออ นั่นแหละ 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 เราก็ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ ฝากแอดมินให้สวัสดีแล้ว ตอนนี้ FC ของเราก็อย่าลืมเด้อ ฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อาจารย์สนชัยสินำสิ่งดีๆ ให้พี่น้องได้สาธุเอา เปิดบุญเปิดบารมี คันดูจบจังซี่เฮาก็สาธุเอานำนะครับ โอเคเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ